มาดูทางกรมพลศึกษาค่ะ วันนี้มีการร่วมกับศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center นะคะ จัดมหกรรมศิลปะมวยไทยค่ะ นายจรูญแก้วมุกดากุลรองอธิบดีกรมพลศึกษารักษาราชการแทนอธิบดีกรมพลศึกษาวันนี้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดมหกรรมการประกวดศิลปะมวยไทยชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยภายใต้โครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์พลังแห่งการขับเคลื่อนสุขภาพและเศรษฐกิจของชาติเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะมวยไทยอันเป็นมรดกศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยให้แพร่หลายไปสู่ทั้งเด็กเยาวชนประชาชนให้มาตระหนักถึงความสำคัญของศิลปะมวยไทยและต่อยอดสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะมีเสียงของท่านจรูญแก้วมุกดากุลมาฝากกันค่ะ
การประกวดคีตะมวยไทยศิลปะมวยไทยแล้วก็การไหว้ครูมวยไทยเนี่ยถือเป็นพื้นฐานของกีฬามวยไทยอยู่แล้วและเราก็แตกแขนงมาอีกแขนงหนึ่งนอกเหนือจากการ การแข่งขันนะครับเราก็ประกวดศิลปะที่ไม่มีการปะทะไม่มีการต่อสู้แต่เป็นศิลปะที่โชว์ศิลปะมวยไทยนะครับตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ส่งเสริมมาเพื่อเป็นการต่อยอดในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ นะครับก็เราก็กระจายการแข่งขันพวกนี้ทั่วทั้งประเทศมวยไทยเนี่ยก็เป็นศิลปะคู่คู่คู่ประเทศไทยไปตลอดแล้วฮะเราก็พยายามส่งเสริมอนุรักษ์แล้วก็พยายามแตกแขนงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันรวมทั้งกรมรักษาเองเราก็เปิดสอนในช่วงเวลาเย็นนะครับที่ศูนย์รักมวยไทยในช่วงเวลาเย็นของทุกวันนะครับอันนี้ก็เป็นสอนกีฬาพื้นฐานมวยไทยให้นอกเหนือจากที่เราจัดประกวดแข่งขันทุกๆปีครับ
ประกวดนะคะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันค่ะมีคีตะมวยไทยมีคีตะศิลป์มวยไทยและประเภทไหว้ครูและทักษะมวยไทยซึ่งมีทีมเข้าร่วมการประกวดนะคะนับมาตั้งแต่รอบคัดเลือกจากการตัดสินก็คือทางคณะกรรมการเนี่ยเขาจะดูจากคลิปวิดีโอสามประเภทจำนวนสามร้อยแปดสิบเอ็ดทีมมีนักกีฬามากถึง สี่พันสองร้อยยี่สิบเก้าคนค่ะ
โอ้โห กรรมการนี่ดูกันตาแฉะเลยนะกว่าจะคัดเลือกได้เนี่ย
โอ้โห คลิปวิดีโอนะคะทุกทีมก็ต้องแบบเน้นคัดเลือกมาแล้วก็กรรมการนี่ไม่ใช่ดูผ่านๆนะคะต้องดูเป็นวินาทีเลยนะ
ต้องเน้นอ่ะ ฮะ ครับ
สุดท้ายค่ะคัดเลือกมาหาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะคะ หนึ่งร้อยสิบทีมจากสามร้อยแปดสิบเอ็ดทีมนะคะ
อืม ก็คือหนึ่งในสามโดยประมาณ
ใช่ค่ะก็หนึ่งร้อยสิบทีมนี้ก็แบ่งเป็นประเภทคีตามวยไทยสามสิบทีมคีตศิลป์มวยไทยสามสิบทีมประเภทไหว้ครูและทักษะมวยไทยอีกห้าสิบทีมด้วยกันค่ะสำหรับกิจกรรมการประกวดต่างๆในรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะวันนี้จัดขึ้นเป็นวันแรกยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะอยู่กันที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ค่ะใครอยู่แถวนั้นก็แวะเวียนไปให้กำลังใจน้องๆกันได้
ฮะ ใจกลางเมืองเลย ถ้านั่ง บี ที เอส ก็ลงสถานีสนามกีฬานะฮะ แล้วก็เดินเข้ามาบุญครองโอ้ยมาบุญครองนี่เป็นชื่อเก่านะ
ค่ะ อุ้ยคุณรู้เลยอ่ะอายุไหนอายุยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยเรา
<laughs> รู้ไวเลย <laughs> เดินเข้า เอ็ม บี เค ได้เลยนะครับ
ค่ะ